GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการ Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add Line ซะ
Welcome to Arena of Valor.
ไปพวกเรา
Prepare to engage.
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ดู buff ด้วยนะครับ ดู buff ด้วยนะครับ
Our might golem has not respawned.
ดู buff ด้วยนะครับ
I always get what I want.
ดู buff แดงด้วยจ้า มันหายไปไหน ดึงหน่อยสิ ดึงไอ้นี่หน่อยดิ
ครับผมแป๊บนึงกำลังส่องอยู่
อืม
เอาให้ถึงผมไม่ได้เล่นแท็บเล็ตนะเกมมันจะเล่นกากๆหน่อย
มา มาแล้ว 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 อยู่ในพุ่มอยู่ใน พุ่มขวาพุ่มขวา
This weapon is my best friend.
พุ่มขวาตรงนี้ พุ่มขวา ดึงมาเลย พุ่มขวา อ่า
เดี๋ยวนะขวาไหนพี่ขวามือผมขวามือพี่โอ้ยเนี่ยมันมันไม่เลื่อนตามใจอ่ะพี่ครับตีมี่ตีมี่ตีมี่ ตีมี่เชื่อผมเถอะผมดูตีมี่
There are many like it,
สวย
but this one is mine.
Ability two is not ready.
ดึงเข้าป้อมหน่อยดิเออ
อืมโอ้ตีมี่โอ้เจ็บตีมี่ทำไมเวลาเล่นไม่ได้แบบนี้เลย
หนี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 
ถอยเลยพี่ถอยเลยถอยเลย
ถอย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 
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
แกกำลังไป พี่แกกำลังไป เดี๋ยวผมส่องตัวตัวบางฮะ
ดึงเขาป้อมให้หน่อยดิ เออ
แหมมีประโยชน์ก็วันนี้แหละ
สวย สวย
พี่เห็นอย่างนี้ เวลาผมเล่นแท็บเล็ตที่ผมเป็นแค่อันดับอันดับหนึ่งของห้องเลยนะ
สวย โอ้โห เก่งมาก
ยับเอลสูเอลสูเอลสู
เอาไปสู่หน่อยสิ เอาไปสู่หน่อยสิ
กำลังนั่นไงเอลสูโอ้ยวืดไม่เป็นไรดูคลิปก็ได้จะได้จะได้ไม่เปลือง
โอ้ย เกือบ
เนี่ยไม่ได้เล่นแท็บเล็ตมันไม่ได้อย่างนี้จริงๆนะเนี่ย
สวย ลงบนละว่างละว่างใช่
My weapons need as much care as my skin.
ไหม ปอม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 
บนก่อนเลยพี่บนก่อนเลยพี่เก็บเลือดเลยพี่ครับออกพี่ครับออกเลยไม่ต้องได้ละไปเลยพี่
ไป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 
กลางเลย
เดี๋ยวไปเติมไปเติมไปเติมกันเติมเลือดกันเติมเลือดกัน
สลับสลับเลนกับสลับเลน ครับผมครับผมเดี๋ยวผมไปช่วยกลางก่อน
สลับไปนะไปข้างบนเลยครับผม ล่างล่างไปดูล่าง
I always get what I want.
ด้วยดูล่างด้วย
เนี่ยดึงไม่โดนจริงๆนะเนี่ยนี่เจ้าสามหัวเว่ยโง่ๆตำแหน่งก็โอ้โอ้โอ้เจ็บ เจ็บ
This weapon is my best friend.
โอ้ยวิ่งทันอีกผมกลับก่อนนะพี่จะตายละ
ไป ลงไปล่างลงไปล่างละ
ผมเดี๋ยวผมตาม ไปช่วยไปก่อนเลย
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
พี่อายุสามสิบเท่าไหร่นะพี่ไปช่วยเมดก่อนเดี๋ยวผมไปช่วยเมดแป๊บนึงนะพี่
อ่าไปช่วยเมย์เลยไปช่วยเมย์เลย
เมดจะตายแล้ว
An ally has been defeated.
ไฟเตอร์ ตาย
There are many like it, but this one is.
ไม่
Solo queue solo queue
จะได้ดังผมได้โซโล่แรงเดินได้อยู่
My weapons need as much care as my skin.
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถอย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 มาล่างนะครับมาล่างนะครับ
ไปครับไป
เมย์มาเฝ้าล่างให้หน่อย
ถอยกันเลยเดี๋ยวผม
ไป
This weapon is my best friend.
เดินเดินดูเลน
ตีมีมาละตีมีมาละ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
เจอ กัน สวยดึงไปสวย
กลาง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 
กลางครับคนกลาง
อ่า
เลือกสายกลางสายง่วงนอน
แลกกันแลกกันมา
โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริง
I always get what I want.
เอากลางขึ้นเอากลางขึ้นเอากลางขึ้น เอากลางขึ้น
โอ้ยโรตีมีตัน
An ally has been defeated. My weapons need as much care as my skin.
พี่เดี๋ยวพี่รับแอดอาร์วิวด้วยนะ
ได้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 
ว่างๆผมว่างๆผมจะได้มาเล่นด้วย
This weapon is my
อ่า
ผมไม่มีเพื่อนเล่น
best friend.
เอานี่ออกก่อน
ถอยก่อนถอยก่อน
กลางเลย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 
โอ้ยอีกนิดเดียวอีกห้าอีกห้าบิสคิวใช้ได้
บับแดงบับแดงบับแดง
ระวังนะพี่เอลสุเอลสุกำลังเดินไป
No way.
โอ้เนี่ยแค่นี้ก็ยังดึงไม่โดนโอ้อะไรวะเนี่ย
กลางกลางเคลียร์กลางนะครับเคลียร์กลางเลยครับผม
เดี๋ยวถอยถอยถอย
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
A tower. Your team has destroyed a tower. Onslaught.
สวย
Double kill. Ultimate.
สวย
นี่แหละ
กลางต่อกลางต่อ
แล้วก็พี่
Your team has destroyed a tower.
กลางต่อ
แล้วก็
Your team has destroyed a tower.
ตัดบัฟก่อนตัดบัฟ
ตอนแรกผม
This one is mine.
ตอนแรกผมไม่ใช่ main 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 support นะตอนแรกผมเป็น main carry
No way.
แต่มันออกแวว support ก่อนมาเล่นกับเพื่อน
Dominating. That's the price you pay for messing with me. Double kill. Who's next?
ได้ตัวเดียวคุ้ม
An ally has been defeated. Who's next?
หมดเต้หมดเต้
ได้สองตัวได้ห้า
Triple kill.
อย่างนี้ต้องเมกาแล้ว
เต้หมดเต้หมดเต้
Quad kill.
โอ้โคตรคิวด้วย
แล้วก็ได้พันคิว
เกือบได้เมกา
Penta kill
ถอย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 
เย่ชนะแล้ว
อุ้ย
แล้วก็พี่มันเกิดกันแล้วมันเกิดกันแล้วพี่ถอยเลย ชนะ
เรียบร้อย
เหี้ย ขนาดนี่ขนาดไม่ได้เล่นในแท็บเล็ตพอนะเนี่ย
ไม่ได้เล่นเลยนะ
ถ้าจะเล่นในแท็บเล็ตผมเล่น แบบ
Let me show you what I can do.
โอ้ยเกือบได้เมกา
ที่ได้เมกา
เอาฮะ เอาค่าหดหมดตีเลยเหรอ
ไอพี่ผมก็พูดอยู่ pentakill